เอาละครับ ก่อนรับชมคลิปเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด sub ให้กระผมด้วยนะครับ
Could look at you all day, watch the way them hips sway.
今の はこぼれ てくるのを 狙ってましたかね。
Love your body so I pray, don't you dare take it away.
今のプ レー を予測した。このアドバンテージをど う生かしてくるんでしょうか。
Can't control what I say, lost my mind cause you're frame.
ス ルー パスを出す。
Hey girl, what's your name?
さあ、エト
Lit me up just like a flame.
ません。
Body in motion, I feel the commotion.
セードル
Beyond you like lotion, I'm honest and broken.
狙った。
I flow like the ocean, I feel you were chosen to fix me, I'm broken, my heart that you stolen.
おお、セ ードル。この辺 の駆け引き は 注 目で すよね。
Hey, stay with me, play with me, lay with me. Hate to see when you leave, chemistry feels like it's destiny.
違いま し たけども、
I just want you laying next to me, and I really don't want you to test me.
攻 め てる時こ そ 相手は カ ウンターの 準備 をしてるだろうと 思い ますね。
On your body feels like taking on a drug.
まあ、そう いった
You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.
フェ イントで抜き去ります。シ ュート。
Everything you do, I can't seem to get enough.
バレン シ アとしては無理に行く 必要は ないんですよね。
You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.
し っか り守ってカウン ターを狙う形。
Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough.
เอาล่ะกราบสวัสดีเราผู้เล่น eFootball สองพันยี่สิบสี่ ทุกท่านเลยนะครับ ผม Nut Noodles ครับ และคลิปนี้ก็จะพบกับตำนานของ AC Milan นะครับ booster ร่างใหม่ Epic Times พี่ Seedorf นั่นเองครับอ่า Seedorf เนี่ยเคยเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดมาก่อนด้วยนะ จริงๆแล้วนะครับสาเหตุที่ได้ร่างนี้มาเนี่ยไม่รู้ว่าถ้าเล่าไปจะหาว่าผมขิงหรือเปล่านะ จริงๆแล้วผมอยากได้ชูอาเมนดี้ครับ ผมกดไปประมาณ เก้าร้อย ทองเนี่ยประมาณ สอง รอบนะครับ จริงๆก็คือจะเอาแค่ สาม ตัวหลักอะ่ะก็คือคิมมิกชูอาแล้วก็บูโน่กิมาไลนะครับที่ผมอยากได้ แต่ว่านะครับผมนั้นได้ Epic Booster มา สอง ใบพร้อมกับชูอาเมนดี้แล้วก็บูโน่กิมาไลเลยครับ คือแบบผมเปิดให้น้องพี่ที่ทำงานดูอ่ะมันยังร้องแบบเย็ดเข้อะไรวะพี่เลย <laughs> เออดวงดีจริงครับอ่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมซื้อหวยไม่ถูกครับรางวัลที่สี่ผมผิดไปแค่ตัวเดียว <laughs> เอาละครับกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับอ่าพี่ Seedorf นะครับก็ร่างนี้จะเป็นปี ศูนย์หกศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งปีนี้นะครับก็มีความพิเศษตรงที่ว่าพี่ Seedorf ครับสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับ AC Milan ได้ครับก็แก้แค้นลิเวอร์พูลเนาะโดนลิเวอร์พูลไปอะไรนะปัดลูกปาฏิหาริย์เนาะของเจอราร์ดตอนนั้นนะ แล้วก็ปีถัดมาครับ AC Milan เนี่ยวนกลับมาเจอกันลิเวอร์พูลครับแล้วก็เป็นรอบชิงด้วยฮะโอ้โหเหมือนให้มาแก้แค้นยังไงก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ AC Milan ไม่พลาดครับสามารถคว้าแชมป์ไปได้นะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาอยู่กับพี่ Seedorf กันนะครับ playstyle ของพี่ Seedorf เนี่ยเขาจะเป็น Creative Playmaker ครับเล่นได้ห้าตำแหน่งนะก็คือกลางรับกองกลางกลางรุกปีกซ้ายปีกขวานะครับเล่นได้ห้าตำแหน่งก็ถือว่าหลากหลายเนาะเล่นได้หลายแผนด้วยนะครับสำหรับนักเตะที่เล่นได้สำหรับนักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่งขนาดนี้นะครับถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะข้าม stat กันก่อนนะ Seedorf เป็นคนที่ถนัดทั้งสองเท้าเลยนะครับเท้าหลักเป็นเท้าขวาแต่การใช้เท้าซ้ายของเขาเนี่ยก็คือมีโอกาสใช้ก็คือใช้ครับผมก็ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกับไออันที่เป็นตัว โอ ผมจำไม่ได้แล้วมันแตกต่างกันตรงไหนวะ นะครับแล้วก็ฟอร์มเป็น standard ครับผมเสียดายตรงนี้แหละถ้าฟอร์มเป็น standard การที่นักเตะหัวจะตั้งเนี่ยโอกาสมันจะน้อยลงนะครับ แล้วก็การป้องกันอาการบาดเจ็บเป็น high ครับ แล้วก็ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ booster นะครับอ่า booster ของ Seedorf ครับ ก็จะคือ pass ครับ บวกส่งสั้น ส่งยาว ปั่นโค้ง แล้วก็ kick power ครับ สายจ่ายบอลขนาดแท้เลยครับร่างนี้ ถัดมานะครับ เดี๋ยวจะดูกันที่สกิลติดตัวนะครับ ที่เขาให้มาก็จะมี Marseille Turn มี Cut Behind Turn Soft Control ยิงจังหวะแรก จ่ายจังหวะแรก จ่ายทะลุช่อง แล้วก็ Weighted Pass จ่ายน้ำหนักดี Pick Point Cross ก็มี ปั่นไส้ก้อยก็มีครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ชอบยิงเต็มข้อนะครับ แล้วก็ Fighting Spirit ครับ สกิลที่ต้องเพิ่มนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ย เป็น Double Touch ก็ดีครับ Double Touch ยิงไกล สกิลปั่นโค้ง โอเคแล้วครับ แค่นี้ เอาละครับ ถัดมาก็จะเป็นการอัพ stat ครับ การอัพ stat ของผมเนี่ยจะกด auto ไปก่อนนะครับ ดูจากการเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลเนี่ย สิบสอง แต่ว่าการครอบครองบอลเนี่ยมันเป็น เก้าสิบแปด ผมรู้สึกว่ามันล้นเวลาไป boost ทีมนะครับ ผมก็เลยลดเลี้ยงบอลเนี่ยให้เหลือแค่ สิบเอ็ด พอ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมเอาไปอัพ Dexterity นะครับ แล้วถ้าอัพตามผมมานะครับ การจบสกอร์ก็คือ สี่ จ่ายบอล แปด เลี้ยงบอล สิบเอ็ด Dexterity ก็จะเป็น เก้า ครับ อ่า ผมลดเลี้ยงบอลไปเพิ่ม Dexterity นะ Low Body Strength ก็จะเป็น หก นะครับ อ่า พออัพเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ พลังก็จะเป็น เก้าสิบเจ็ด ครับ แล้วก็ไป boost ทีมเรียบร้อย แล้วก็ booster เนี่ย พลังจะเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง ครับ ผมเสียดายตรงที่ว่า เออทำไมไม่ ร้อยสอง ไปเลยวะ <laughs> ครับ เอาละมาครับ แล้วก็มาดู stat ตอนอัพเรียบร้อยแล้วนะครับ การหาช่อง แปดสิบ ball control เก้าสิบสาม เลี้ยงบอล เก้าสิบเอ็ด ครอบครองบอล เก้าสิบเก้า ครับ นี่มันโอ้โห น้องๆแมสซี่เลยฮะ เลี้ยงบอลขนาดนี้นะ แล้วก็ส่งสั้นเนี่ย เก้าสิบหก เลยครับ ส่งยาว แปดสิบหก จบสกอร์ เจ็ดสิบแปด โหม่งบอล หกสิบห้า เล่นลูกตั้งเตะ แปดสิบสาม ปั่นโค้ง แปดสิบเจ็ด speed เจ็ดสิบเอ็ด speed ต้น แปดสิบสาม kick power เก้าสิบสาม ยิงโคตรแรงเลยนะครับ ผมถึงบอกไงว่าถ้ามีสกิลปั่นโค้ง หรือว่าสกิลยิงไกลเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะ jump เจ็ดสิบหก ครับ ความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบสาม balance แปดสิบห้า stamina แปดสิบเก้า ครับ แล้วก็มาในเรื่องของการป้องกันนะ การป้องกันอาจจะไม่ดีมากครับ แต่การใช้เท้าสกัดเนี่ย เจ็ดสิบสาม เลยนะ แล้วก็การเข้าปะทะเนี่ย เจ็ดสิบ เอาละครับ แล้วผมก็ขอเปรียบเทียบกับร่างที่ผมมีหน่อยนะครับ ตอนแรกเห็นเนี่ย คือแบบ ได้ Seedorf มามันก็ต้องเป็นตัวที่แบบว่ามีพลังงานสูงใช่ไหม เล่นเกมรับดีจ่ายบอลดีอย่างเงี้ย แต่พอเป็นร่างมิลานเนี่ยคือเลี้ยงบอลดีแบบโคตรๆเลยครับ แต่ว่าร่างของมาดริดที่ผมมีเนี่ย ก็จะเป็นสไตล์แบบว่ากองกลาง box to box นะ ช่วยเกมรับช่วยเกมรุกอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าแบบดูจาก stat คือมันไปกันคนละทิศคนละทางเลยอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงวะ คือเล่นเกมฟุตบอลมาเนี่ย มันเฉพาะเอาเฉพาะ PES นะ ผมไม่เคยเห็นตัวไหนที่ stat มันแบบไปกันคนละสายขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ เออ แบบนักเตะคนอื่นอาจจะมีลดตรงนั้นเพิ่มตรงนี้หน่อยใช่ไหม แต่ว่า Seedorf นี่คือแบบ คือมันไปกันคนละสายเลยอ่ะ เออ แต่ผมว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้แหละเพราะว่า Seedorf ของมาดริดเนี่ยเขาเพิ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด นะแต่ว่าของ AC Milan เนี่ย สามสิบเอ็ด แล้วนะ สิบ ปีครับเอาละครับแล้วก็มาถึงช่วงรีวิวนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่เล่นสนุกมากๆครับเข้ามือโคตรๆเลยครับถ้าเน็ตไม่ lag อะไรไม่หน่วงนะครับคือเลี้ยงบอลดีโคตรๆครับแล้วตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็น เอ เอ็ม เอฟ ที่เล่นเกมรับก็ค่อนข้างดีอ่ะเมื่อกี้วิ่งดักมาครับแล้วดูจังหวะนี้ฮะเมื่อกี้แย่งมาได้ก็จ่ายให้มอดิตครับอ่าเอโต้ให้บอลมาเนี่ยม้วนนิดนึงครับจ่ายทะลุช่องไปแล้วครับจ่ายทะลุช่องก็ดีเหมือนกันครับโอ้โห ทั้งคิวทั้งจ่ายดีฮะแล้วนักเตะที่เป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับการที่ถนัดทั้งสองเท้านี่มันดีโคตรๆอยู่แล้วฮะอ่าจังหวะนี้ก็จ่ายด้วยเท้าซ้ายครับคือจะไปมุมไหนจะจ่ายยังไงเนี่ยมันคือการที่ถนัดทั้งสองเท้าอ่ะเราเลือกมุมจ่ายได้ไงสมมุติว่านะครับในตอนที่เราใช้นักเตะที่ถนัดเท้าข้างเดียวเนี่ยแล้วเราไปอยู่ในมุมที่เขาต้องใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดเนี่ยบางครั้งมันจ่ายแปลกมันจ่ายไม่ค่อยตรงอ่ะมันจะมีบ่อยอยู่นะครับต้องสังเกตเอาอ่าแล้วก็จังหวะนี้นะครับมาดูจังหวะพิ้วกันสักหน่อยครับรับบอลจากชูอาเมนดี้ไปแล้วครับอ่ามาร์คเซเทอร์หนึ่งทีไปแล้วฮะดูดิโอ้โคตรพิ้วอ่ะการครอบครองบอลสูงครับแต่ว่ายิงไกลไม่ค่อยแม่นไปหน่อยนะผมถึงอยากได้แบบ skill ยิงไกล skill ปั่นโค้งนะครับตอนนี้ผมยังไม่มีอ่าแล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับมอดิตรอไปก่อนนะอ่าจ่ายให้ Seedorf นะครับม้วนม้วนม้วนหนีโรดี้ครับโอ้โหนี่แบบกลางรับโตท็อปเลยนะเนี่ยเป็นไงม้วนหนีไปครับแต่ก็เล่นเยอะไปนิดนึง <laughs> โดนเดบอยดักได้อ่าแล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับโรเบโตลากมาจ่ายให้ฮะอ่า Seedorf ไปแล้วครับนี่ขนาดไม่มี double touch นะเนี่ยโอ้โหแต่ยิงไกลไม่แม่นไปนิดนึงครับจบสกอร์เนี่ยเจ็ดสิบแปดเองนะก็เลยแบบยิงไม่ค่อยแม่นไปนิดนึงแล้วก็ไม่มี skill ช่วยด้วยไง แล้วก็ข้อดีอีกอย่างของ Seedorf ครับต้องยอมรับว่าเป็นตัวที่ยิงไกลโคตรแรงเลยฮะจังหวะนี้ครับดักได้อยู่นะแล้วก็เอโต้จ่ายมาให้ครับ อ่าไปนิดนึงฮะแล้วก็ยิงหักคอไปโอ้โหนี่ยิงธรรมดาเนี่ยแบบบอลอย่างพุ่งอะ <laughs> คือถ้ามันตรงกรอบน่ากลัวครับ อ่าแล้วก็มาดูจังหวะยิงมั่วกันครับถ้าตรงกรอบเนี่ยรับรองว่าโอกาสใส่สกอร์สูงแน่นอนฮะอืมพุ่งเข้าประตูไปครับเรียบร้อยฮะ ยิงไกลแรงจริงๆครับนี่ขนาดไม่มี skill นะเนี่ย เอาละครับแล้วก็มาสรุปการใช้งานทั้งหมดนะครับถ้าเอาไปยืนเป็น เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยสุดยอดมากๆครับหนึ่งเลยคุณจะได้ความพลิ้วจ่ายดียิงไกลก็ดีนะครับแล้วก็เกมรับที่โอเคมากๆเป็นของแถมนะเกมรับเนี่ยเราต้องวิ่งดักเอาอะแต่ว่า Seedorf เนี่ยเขาดักแบบไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะส่วนตัวผมมองว่าเกมรับของ Seedorf เนี่ยไม่ได้แย่ครับในตำแหน่งของกลางรุกเนี่ย Seedorf ไม่มีข้อเสียแน่นอนครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปยืนในตำแหน่งอื่นๆล่ะอย่างเช่นปีก Seedorf ก็จะมีข้อเสียแน่นอนครับก็คือ Seedorf ไม่ใช่ตัวที่วิ่งไวขนาดนั้นครับมีความพลิ้วก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไวมากนะ แล้วก็ถ้าเราเอาไปยืนกลางรับล่ะ หรือว่ากองกลาง แน่นอนว่าจ่ายบอลดีครับ ยิงไกลดีข้อดียังเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ว่ากองกลางเนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่จะต้องช่วยเกมรับมากขึ้นแล้ว Seedorf รับดีก็จริง แต่ก็ไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้น และตอนที่ลองเล่นมาทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าตำแหน่งของกลางรุกคือเหมาะสมสุดแล้วครับ นี่มันซีดานชัดๆเลยฮะ ต้องยอมรับเลย นี่มันใช้ได้ทั้งสองเท้ายิงไกลดีจ่ายดีครับ เอาล่ะครับ แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับ Seedorf ร่างนี้บ้างครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ส่วนคนกดตู้นี้กันหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ผมโคตรแบบต้องยอมรับว่าดวงดีจริงว่ะ แต่ไม่แน่นะ ตู้หน้ามันอาจจะเล่นผมคืนก็ได้นะ อาจจะแบบว่าตำนานของมาดริดที่เป็น booster มาแล้วมันเล่นผมลึกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาล่ะครับ แล้วถ้าฟังคลิปของผมจนจบเนี่ยยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ คอนเทนต์อื่นๆเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยก็จริงนะ แต่ว่ารีวิวเป็นส่วนใหญ่ไง เพราะว่าผมมีเวลาทำแค่นี้นะครับ ถ้าจะทำอย่างอื่นด้วย แต่ว่าผมก็เสียดายทองที่ว่าไปกดตัวมาไง ผมไม่อยากให้ทองมันสูญเปล่าอ่ะ แค่นั้นเองนะครับ ก็เลยทำรีวิวเยอะไปหน่อย เอาล่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ